หมอต่อ หมอต่อคุณพร้อมยังพร้อมที่จะเล่าเรื่องอดีตชาติยัง
อ๋อ
มาใส่แว่นขึ้นรถ
เอาไม่เจอ
ใส่แว่นก่อน
ใส่แว่นก่อนนะ
ถ้าหมุน3ทีไม่ต้องขึ้นเลย
ไม่ต้องหมุนต้องหมุนแล้ว
เอาต้องหมุนใส่แว่น หนึ่งละหนึ่งนะหนึ่งหมุนแล้วนะถ้าถึง3ที เลิกไม่ต้องขึ้นรถ
เดี๋ยวเพิ่ง
สองแล้วเอาหมุนสองแล้ว
หนูอย่าเพิ่ง
เอาหมุนสองเดี๋ยวสามปุ๊บเลิกถ่ายอะไม่ต้องขึ้นรถแล้วไม่ต้องไป ไปขึ้นรถ เอาหมุนใส่แว่นสิไม่ได้ใส่ที่คอ ไปขึ้นซอส
ไปเชิญ
พร้อมยัง
คุยกัน ไม่อาบน้ำ
ไปคุยนะ
รถยนต์
ไปคุยหน้าบ้านนะ
คือรถยนต์หม้อน้ำ
หม้อน้ำ4,500เหรอ
หม้อน้ำ
ไอหามองทางไม่เห็นเว้ย
อันนี้ ก็ติดต่อให้เกตีเลยเนี่ย
ฮะทำไมนะ
ติดต่อให้เกตีเลย
ติดต่อเกตีหน่อย
อ่า
ก็ได้นะติดต่อให้เกตีเหรอเกตีชอบเหรอ
ไอ้คุ้งไอ้คุ้งไอ้คุ้งนี่
ไอ้คุง
mini heart ดิ mini heart mini heart ให้
เก mini heart อ๋อเก
สาวดิเอ อ
ตีชอบไอ้คุงเหรอ อ๋อนี่ชอบไอดอลเลยคนนี้
ชอบ เท่มากเลย
เขาบอกเท่มากเลย
เนี่ยให้ดูไว้แต่เวลารักกันให้ดูนิ้วโป้ง
เออเวลารักกันให้ดูเลยนะ
รักกันให้ดูนิ้วโป้งตีน เวลารักกันให้ดูนิ้วโป้งตีนนะไอ้ตี
อ๋อ
เขาดูหน้าผากเขา
โอเคโอเค
ดูนะ
จะรู้ขนาดมันนั้นเดี๋ยว
เออ
มีเบอร์ไหมอ่ะ
โบจะถีบออก
มีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมอ่ะเอ้ยมีสาวหมกขอเบอร์ไว้เฮ้ย
มีเบอร์เอา น้องถามมีเบอร์เปล่า
เบอร์นั่นได้ป่ะ
บอกเบอร์ไปเบอร์
393956780011
โอเค
เออ
393956780011
โอเค
อ่ะซูม mini heart ไปทีนึง mini heart เออ
393956780011
จำได้ไหม
เบอร์ใครวะ 12เบอร์
เดี๋ยวหายหนูจะทำใหม่ก่อน
โอเค
ตาลง มาเลยนั่งตรงนี้เราต้องคุยกันหน่อย
สว่าง
เกิดอะไรขึ้นท่านสอนเกิดอะไรขึ้น
เชิญเชิญ นี่ โอ้โหเจียวเลย ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นตรงนี้เสียงเจียวเลยไปนู้น
มันมืดอ่ะ
เนี่ยยานอวกาศเทเลทับบี้มาแล้วเนี่ย
ในบ้านเราไง นะ
ยานอวกาศเทเลทับบี้อยู่
ไป ในบ้านเรา
นั่นยานเทเลทับบี้ นั่นเลย
โอ้ใส่แว่นมองหาปลั๊กไฟไม่เจอ ใช่ใช่ใช่
ท่านนั่นไอ้
อ้าวไง
ขอบคุณมากค่ะ
ข้อสุภาพบุรุษเลยอ่ะ
ผมเตี้ยไหมเนี่ย
เชิญเชิญครับ
ผมเตี้ยไหมเนี่ย
เชิญครับ เชิญก่อนครับ
ตองผมเตี้ยไหมเนี่ย
คุณไม่เตี้ยคุณ perfect คุณกำลังดีคุณกำลังดีคุณ perfect คุณจะอะไร
โนบิตะนี่ผม
โนบิตะอันนี้โนบิตะ
หลุด เนี่ยเขาว่าหลุด
นี่ผมอยากถามคำถามคุณหน่อย หลังจากคุณอยู่กับคุณหน่อยนะ
ไม่ใช่
คุณคบกับคุณหน่อยกี่ปี
คุณหน่อยนะ
หน่อยอ่ะหน่อยเด็กซอยนะ
ซอย
เด็ก
ล้มขัง
ซอยล้มแข็งหน่อยซอยล้มแข็งหนีบไม่ได้หักเดี๋ยวโทรศัพท์หล่น
มีต่างดาวเทเลปี้ที่ช่วยผม
นี่ หน่อยล้มแข็ง เออแล้วคุณคบหาเขากี่ปี คบหาเขากี่ปี
เขามาช่วยผมอยู่ๆเขามาช่วย
ฮะ อ๋ออยู่ๆก็มา
ผมกระป๋อง
ช่วยเอ้า บอกมันหนีบไม่ได้
คือทั้งพวกนี้เขาไม่มีเขี้ยวนี่ล่ะ
ไม่มี
จำได้ ผมมีเขี้ยวไง เขาเช็คตูนูนะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ไม่ตา
เขาไม่ผิดหรอกเจ๊ไม่ใช่อะไรเขาไม่ได้ทำจมูกเขาหน้าไม่ต้องสวยขนาดนั้นหรอก
อันแน่ แน่หน้าโหดด้วยดึงหน้า
เนี่ยพี่สาวจะคิม
ชื่อนะ
ถามกำนันป้อเลยพี่สาวจะคิม
เจ๊คิม
หมวยทั้งคู่ผมอะ
เอาตีนเองเลยเอามือมา
คือหมวย
เอาคุณไล่ผมฟังหน่อย FC เขาอยากรู้
เอาเรื่องนั้นเนี่ย
เออเรื่องที่อยู่คนขึ้นหน่อยอ่ะ
เรื่องหน่อย ตอนที่เขายังรอผมได้แม้กระทั่งฝนตก
เขายังรอคุณอยู่เหรอ
นั่นคือ MV
หน่อยเป็นนางพยาบาลนะ
ในค่ำคืนที่ฝนพรำแล้วทำไมเธอต้องมานั่งรอฉัน
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาพูดก่อนเดี๋ยวง้อเมียก่อน นี่เป็นไง
ในวันที่ฝนเนี่ยเพลงนี้เขาเลยรู้ไง ซึ่งเบิร์นบูฟอร์ดเนี่ยเป็นต่างดาวเทเลปี ซึ่งหมดโจ้เขายืนยันหมดว่าต่างดาวมันต้องคู่ต่างดาว
ฮะ
ต่างดาวต้องคู่ต่างดาว
ไม่ใช่ คนที่หน่อยยังรออีกคงอยู่เหรอ
รอฝนตกเขา
รู้ยังไง
รอที่ผมเขาเห็นมันว่า
มีเบอร์เขาไหม
เขาต้องมาแล้ว
ไม่มีเบอร์เขาไหม
เบอร์เขาประมาณ เบอร์เขาว่า
เดี๋ยวสองโทรเลยมีเบอร์ไหม
02981
เบอร์นะ
02981
0
02981
โห02เนี่ยโทรได้เหรอ
เบอร์บ้านไงเบอร์บ้าน
เบอร์บ้านนะ
กรุงเทพ
5412 02981 5412น่าจะใช่
02 02 981
12
อืม
5412ลองโทรไหม
หน่อยอยู่ที่เดิมเดี๋ยว ผมอย่าตกใจนะ
แต่สมัยนี้มันมีเบอร์บ้านเนาะ
มีอยู่
เนาะ
หน่อยอยู่ซอยน้ำแข็งเหมือนเดิม
เอาเบอร์มือถือดิอย่างน้อยถ้าเบอร์มือถือโดนด่าก็ยังโดนด่า
มือถือต้อง09
อ่ะ09อะไรเดี๋ยวโทรเลย
09
เดี๋ยวโทรสองโทรเลยอ่ะ
สมัยก่อนไง
09 918 918
09 มันต้องมี8ด้วยดิ
09918
เบอร์สมัยก่อนไง
เอ อใช่ใช่
029
089อ่ะ
เมื่อก่อนมันจะมี 01
089 918
918
03 06 09
นั่นแหละเขาจำได้
07
แต่เขากดแล้ว
อ่ะ 089 918ได้อีกอ่ะเดี๋ยวโทรเลย
มันจะขึ้น automatic ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวมันเพิ่งได้ 6ตัว
เนี่ยเดี๋ยวฟังเนี่ย
อันนี้มัน
ก็
เองใคร
เบอร์เมื่อก่อนถ้า09อ่ะ
ใช่รู้เราเดี๋ยวพี่ใส่8ไปแล้วไง
089 0 0 089 918 12
12
ไม่ใช่นะ
54น่าใช่
54 089 918 1254เขาชื่ออะไร
อืม หน่อย
อืม
ถ้าเกิดโทรไป
หน่อยหน่อยเขาโทรหาผมอะเขาโทรหาเราบ้าง
ไม่เอาดีกว่าถ้าเกิดไม่ใช่เบอร์เดี๋ยวเขาหาว่าเราไปเล่นกับความรู้สึกคนอื่นเนาะ
คือหน่อยอะเขาโทรหาเขาโทรบ้าง
ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์
ไม่ดีไม่ดี เออเขาจะว่าเป็น
เออ
call center
ก็ลองโทร
เดี๋ยวหาเขาหาว่าเล่นกับความรู้สึก
อืม
ไม่ดีไม่ดีนะ
อืมแต่เพลง MV น่ะผมร้องเลยนะว่า
นี่ เฮ้ยเอาเหี้ยกดโทรเฉยเลย
ลองโทรเลย
ตาย <laughs> จะกดวางจะกดวางจะกดโทรป่านนี้ไปขึ้นเบอร์แล้วมั้ง
เออเนี่ยครับ พี่ต๋องว่าญี่ปุ่นเป็นต่างดาวนะ ก็ต่างดาวจริงนะนี่พวกนี้เขาจะเป็นต่างดาวนะเขาเป็นต่าง
ถ้าเกิดหน่อยเขาดูอยู่อ่ะอยากจะฝากบอกอะไรเขา
นั่นนะว่าหน่อยเขาดูแล้วเนี่ย เออเธออยู่ที่เดิมนี่
นี่คำถามหรือคำบอกเล่า
อยู่ซอย คำถามเขาว่า
ต้องถามต้อง
หน่อยอยู่ที่ซอยลมแข็งอ่ะ
ถ้าคำถามต้องบอกว่าคุณยังอยู่ซอยน้ำแข็งไหมซื้อซอยนะ
หน่อยยังอยู่ซอยลมแข็งใช่ไหมเดสกะ ลงน้ำแข็งไหนนั่นเดสกะเลย
ซอยน้ำแข็งชื่อซอยอะไร อะไรไพลินนะไพลิน
มันทะลุออกซอยไปลินได้
ทะลุกับซอยไพลินได้
ใช่ ทะลุตั้งนาน
นี่หน้าตาจริงจังเนี่ยน่าจะ
มาเล่นหลอกผีกัน
นี่หน้าตาจริงจังแสดงว่าต้องแสดงว่าคนชื่อแฟนเขาชื่อหน่อยจริงชื่อจริงชื่ออะไร
ไอตัวเล็ก
หน่อยนะพี่สาวคุณ พี่สาว
พี่สาวใคร
พี่สาวนิชา พี่สาวเขา พี่สาวนิชา
อ๋อพี่สาวนิชาเหรอ
อืมใช่พี่สาวหนูชื่อหน่อย
นิชาลูกคนเดียวนะ
นามสกุลเดียวกับเขาด้วย
ใช่เหรอ
เราคืออะไร
นามสกุลอะไร
นายแรงหนก
ฮะ
นาคฮิรันกนก
อืม
หน่อยนาคฮิรันกนกอันนี้ชื่อนิชาวงศ์สวรรค์
นาย
อ้าว
หน่อยเขาหน้ากระแรงหนก
เหรอ
หน้ากระแรงหนก
อันนี้นิชาวงศ์สวรรค์
ลูกสาวเจ๊ปุ๋ย
อ๋อไปละไปเจ๊ปุ๋ยละ
เจ๊ปุ๋ยพันทิพย์หน้าระนกไง
รู้จักรู้จักรู้จักนรงค์วงสวรรค์ไหม
อะไรนะ
ลงวงสวรรค์
ลงวงสวรรค์เนี่ยรู้จักไหม
รู้แต่นามคุณดังนะ
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
เขาเป็นใคร
พี่ชายคุณ
พี่ชายนุ่น
พี่ชายคุณน่ะ
ไม่ใช่พี่
พี่ชายคุณน่ะ
เขาเป็นญาติกัน
ชื่อปอย
ปอยไหนกัน
ปอย นิสารไทยอ่ะ
คือใครปอยที่สารไทย
นิตยสารตรง เขาต้องรู้เลยนะผมขับรถเนี่ย
คุณทันนิยสารนี่ HM ป่ะ รู้จักป่ะ นิยสาร HM อ่ะ ทันไหม
ใช่ใช่ เป็นเกี่ยวกับกระดาษ
ทันอ่ะ
เขาจะรู้ผมจะต้องถนัดเกี่ยวกับกระดาษหมดเลย เกี่ยวพิกเซลกระดาษ
พี่เอกเดี๋ยวกินเป็ดกันนะสั่งเป็ด MK มา
ต้องถามเขาด้วยว่าเขารักผมป่ะ
รักมาก
รักไหม รักไหม
รัก I love you
นะน้องบอกรักพี่เอกมาก
ชุบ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 
ก็เจ๊เขารักผมผมก็ดีใจ
เขารักเขาห่วง
ผมไม่เหมือนใคร
ทำไมอ่ะ
ใช่ไม่เหมือนใคร
ใช่ใช่คุณไม่เหมือนใครผมไม่เคยเถียงนะอันนี้เรื่องจริงคุณไม่เหมือนใคร
ย่าเขาเลี้ยงต่างดาวอย่างผมมา
ใช่เหรอ
ถามเรื่องโทรทัศน์ผมเนี่ย
อืม จริงคุณไม่เหมือนใครผมยอมรับ
แว่น แว่น
อืม
อ๋อเออไม่ใช่แว่นตัวนั้นนี่ไง
หาแว่นแว่นอยู่ที่
เนี่ยชัด
หาแว่น
ผม
แล้ว
โอ้โหพ่อคุณ
ฟังนะ
แว่นเนี่ยไปที่หอ
ท่านต๋องจะตกใจนะ
ตกใจทำไม
พลอยไพลินเป็นพลาสติกสีดำนะ
เหรอ
ใช่
พลอยไพลินเป็นพลาสติกสีดำ
พลอยไพลินลงมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
เอ้า
เว้ย อย่างเงี้ย
อืม
ที่ตั้งแต่เขาเห็นผมครั้งแรกอะเขาไม่ต้องจีบเลย
อืม อืม
คือผมไม่ได้จีบเขาอะ
อืม
คุณยอมรับป่ะ
ยอมรับ
เขาจีบผมนะ
ใช่เหรอ
อืมใช่ หนูสวยไหมล่ะ
เขาว่า คำถามนะผมจะตอบให้
หนูสวยไหมล่ะ
สวยมาก
อืมสวยมาก
คือ นิชานันน่ะเขาเห็นผมเขาจีบผมเลย
ไอ้เหรอไม่คิดเลยเหรอ
คือเขาจีบผมแล้วผมหมุนหลบเขาอะ
โอ
โอ้โหมีหมุนห้ลบด้วย
มีหมุนหลบด้วย
จริงๆ เขามาถามว่าอย่างนั้นน่ะเขาถามพี่มา
เขาจีบหรือ
โอโตะใช่ไหม
อ๋อ
เด็ดก้าน่ะ
ใช่พี่มาโกโตะไหม
ผมพูดแค่นี้
เดสกะ
ในเด็ดกะในเด็ด
อ๋อไนเดสกะ
เขาว่าใช่แล้ว
นี่ใช่ใช่คนเดียวกันถ้ารอยสักนี่ใช่
ใช่เลยนะ ที่เขาตามหาตรงนี้มานานแล้ว
อืมใช่
ใช่
ที่จะเป็นวัคซีนกันเชื้อ
อืม
แล้วรู้ว่าพี่ผมจำที่ธันนิชาพูดได้ด้วย
จำว่าอะไรพูดอะไร
เขาถามหมดเลย
ถามว่า
ถามพี่มาจากโลกอนาคตใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็นั่นแหละ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่
ใช่
เขาเห็นแต่ให้ผมเล่าป่ะ
เล่าเลยนั่งเชิญ
ตั้งแต่ผมซ่อมนั้นน่ะ
11 แล้วนะ
ซ่อมอะไร
ซ่อมที่ไถหญ้า
ซ่อมที่ตัดหญ้า ที่ถ่ายหญ้าอ่ะ
จนตั้งชื่อเขาว่า
ชื่อว่า
เทย่า
เทหญ้าอ๋อเขาพบคุณตอนเขาไถหญ้าอยู่แล้วคุณมาพอดีเขาเรียกคุณว่าอะไรนะชื่ออะไร
ใช่ ใช่ เดินจูงหมามาไง
ชื่ออะไรนะ
ที่ผมต้องเขวี้ยงกระโปงหมาตัวมาโกโตะ
มาโกโตะ
มาโกโตะ
เขาว่าชัดแล้ว
มีเพี้ยงกระโปงหมาด้วย
เขาชัดนะ เนี่ยชัดนะ
เออ
ก็ใช้เรื่องโดเรมอนเนี่ยโนบิตะมาจากโลกอนาคต
แล้วไปละ มืดละแยกย้ายดีกว่า
เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันใหม่
เนี่ยชัดแล้ว เนี่ยชัดแล้ว
โอ้ชัดเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ชัดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่ฝากกดแชร์กดไลค์ช่อง
คื อชัดหมดแล้วอ่ะ
โกต๋องชีวิตพี่ชอบเดินทางก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องโกฮับ
เออ
by คู่ซ่าปลาภัย by อะไรนะ
นี่
อะไรก๋วยเตี๋ยวเหล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องแล้วแต่พวกนี้เขาบินได้หมดแล้วอ่ะ
บินได้ไปละกูไปหา
เออเอาทุเรียนไปให้เขายัง
บ๊ายบาย
เนี่ยโกต๋องอย่าลืมดินสอเลยนะ
ไม่ลืม
ผมจะวาดเลยเขาดูอย่าง
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมให้พ
วาดสดเลย ไม่วาดตรงนี้เลยวาด
รุ่งนี้เช้ามาเอา
พรุ่งนี้
นะตอนนี้มันดึกแล้วแยกย้ายกันไปนอน
ทุเรียน
เดี๋ยวดูทีวี
หมดแล้ว
เนี่ยเขาชัดแล้ว
บ๊ายบายบอกลาที่ก่อน
บ๊ายบาย ทับใครให้ โกต๋องก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย
โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ
บายโกฮับโกย่าไทยทีมีเกลสวัสดีครับ